คนธรรมดาใช้ดาบสอนเล็กก็เต็มกลืนแล้วแต่24ชั่วโมงใน Blox Fruit ทั้งทีผมจะต้องเป็นผู้ใช้วิชา3ดาบให้ได้จะเป็นยังไงไปดูเปิดมาปุ๊บปั๊บจะเล่นเกมก็ต้องเข้าเกมกันก่อนไม่ต้องถามอะไรให้มากความยังไงก็โจรสลัดอยู่แล้วจากประสบการณ์เมื่อ EP 11 การหาดาบไม่ได้มีอะไรยากมากมายไม่ต้องไปเซาซีเฮียเจ้าของร้านหรอกแค่รอเฉยๆเดี๋ยวเฮียแกก็ปีปากพูดเองแหละผมก็เลยเอาดาบชีซุยที่ได้จาก part ที่แล้วมาฟาร์มดีกว่าตามสไตล์ครั้งแรกของน้องเขาก็ดีอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวหลังๆน้องเขาก็จะหมดแรงไปเองเอาน้องมาฟาร์มจะเสร็จถึง skill แรกได้ของใหม่มาก็ต้องลองกันสักหน่อยแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมมองไม่ทันงั้นก็ขอลองมันอีกสักรอบละกันครั้งนี้ซูมดูใกล้ๆจะได้มองว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างปรากฏว่าเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันแต่ระยะของไอ้ดาบาดีโคตรไกลของโคตรดีเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีใช้ได้เลยเปิดคลิปมาก็เจอของดีเลยแล้วจากนั้นก็กลับมาฟาร์มต่อผมรู้สึกฟินจังเลยเวลาที่ใช้ skill ปิดฉาก bot เนี่ยทั้งที่ผมฟันมาครั้งเดียวก็ตายแล้วก็เถอะแต่ใช้ skill มันเท่กว่าให้ทำไงได้แล้วจากนั้นก็ฟาร์มต่อครับจับน้องเขาแทงแบบไม่พักจนถึง mastery 300ได้ skill ใหม่มาก็ขอลองมาสักหน่อย skill เป็นการยิงลูกบอลไปแต่ว่า skill มันโคตรไกลพอได้ลองใช้ skill 2อันพร้อมกันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้ดาบนี่ combo โคตรดีทุบๆตีๆ bot จนความเห่อคอใหม่เริ่มลดลงแล้วก็บินไปหาเฮียเจ้าของคาเฟ่เมื่อมาถึงวิ่งไปหาเฮียแกให้เฮียแกคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกของงานแต่สุดท้ายเฮียแกก็ไม่ใช่หรอกครับเฮียแกก็เป็นทางผ่านเพราะพระเอกของเรายังไม่มาปลอบใจเฮียแกครับเฮียแกเป็นหมูคมนั่นแหละไปทางผ่านเหมือนกันแต่คงไม่ต้องเดาอะไรให้เสียเวลาหรอกเพราะว่าเฮียแกจะพูดคำนี้ไปอีกสักพักนั่นแหละทักทายเฮียแกจะพอเป็นพิธีตามมารยาทก็แวะไปทักทายไอ้หนุ่มขายผลต่อเราก็สนิทกันแล้วนะเมื่อไหร่นายจะเอาผลดีๆมาขายบ้างคิดในใจไอ้หนูนี่คงไม่เอาอะไรดีๆมาขายอยู่แล้วแล้วก็ตามที่คาดไว้เป๊ะไอ้หนูเนี่ยเอาแต่ผลกากๆมาขายแวะทักทายลุงหนวดพร้อมเอาเงินฟาดหัวแกอีกสักหน่อยเฮียแกก็ไม่ได้ต่างอะไรจากไอ้หนุ่มนั่นเลยเอาแต่ผลกากๆมาให้ผมซะที่ตอนหน้าเฮียแกก็กลัวเฮียแกจะเสียใจแลบเอามาทิ้งไว้ข้างหลังดีกว่าหลังจากนั้นก็ไปคุยดาบในกล่องสักเล่มเอาไปฟาร์ม mastery แก้เหงาสักหน่อยตอนที่พระเอกตัวจริงของงานจะมาใช้เวลาเลือกอยู่สักแป๊บ <coughs> เอาจริงคือผมลืมว่าครับว่าผมฟาร์มดาบไหนไปแล้วบ้างสุดท้ายยังจำไม่ได้ก็เลยหยิบโยลูหวานใจของเรามาใช้ดีกว่าแวะไปทักทายเพื่อนเก่าสักหน่อยเพื่อความทรงจำอะไรเก่าๆจะได้ระลึกกลับมาทักทายกันแค่พอเป็นวิธีให้หายคิดถึงหลังจากนั้นก็เดินสะบัดตูดออกมาจากบ้านเฮียแกดูเหมือนว่าการไปหาเพื่อนรักเก่าๆจะทำให้ความทรงจำเก่าๆผมกลับมาได้ดาบเลงโงคูไงผมลืมนางหนูนี่ไปได้ยังไงกันเนี่ยไม่ชักช้ารีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่พลังอะไรหรอกครับก็แค่ design character แค่นั้นแหละจับไอ้หนูนี่มาแทง bot ได้ไม่นาน skill แรกก็มาปานเธอรูปแบบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้แต่ที่รู้แน่ๆเลยคือไอ้ดาบนี่เทคอดูมันสิฟันไม่ยั้งเลยด้วยเทคโนโลยีการจับเวลาทำให้ผมรู้ว่าโรงงานใกล้จะเปิดมันยังน้อยนางสักเล็กสักน้อยหน้าโรงงานก่อนที่จะเข้าไปข้างในแต่ดูเหมือนว่าผมจะลืมอะไรไปอ๋อใช่ ดาบโยรู้ไงแต่เดี๋ยวมันกระดาษของผมหายไปไหน อยู่นี่นี่เองผมทำมันตกไว้ตอนไหนเนี่ยไม่อยากจะรู้เลยเตรียมการเสร็จสับนางก็ขาเข้าไปพอดีเข้าไปสะกิดนางนิดหน่อยนางก่อแตกดูผลที่ผมได้รอบนี้สิน่ากินเป็นบ่าว่าจะลองชิมสักคำแต่นึกขึ้นได้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นผลแสงอยู่ดีเลยเอาไอ้หนูนี่ไปนอนแน่นิ่งไว้ที่ชั้นดีกว่าหลังจากนั้นก็จะกลับไปฟาร์มต่อแต่ไม่รู้ด้วยความเบลอหรืออะไรผมยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ผมลืมเปลี่ยนดาบซะงั้นปัญหาเกิดขึ้นเรื่อยๆกด2แล้วมันเด้งแชทผมตกน้ำเกือบตายเปลี่ยนดาบกันก่อนครับจากนั้นก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในทิศใต้อีกสักรอบแล้วก็เริ่มเอาไอ้หนูนี่ไปแทงบอทต่อจับไอ้หนูนี่แทงบอทแบบไม่พักไม่ผ่อนจนถึง mastery 350 ถึงอาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยแต่ดู skill ให้ได้นั่นสิโคตรเท่แถมยังแรงอีกด้วยของโคตรดีแล้วจากนั้นก็ไล่หวดบอทอยู่สักพักตีตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ให้ความเห่อของมันลดน้อยลงฟาร์มจนเหนื่อยก็มานั่งพักที่ร้านกาแฟพร้อมกับจิบชาแล้วก็ไถมือถือชิวๆนั่นหมายถึงตัวผมในชีวิตจริงเองครับคุยกับเฮียแกไปพลางๆเป็นระยะระยะแต่ว่าเฮียแกก็อยากคุยกับผมคำเดิมไม่ยอมเปลี่ยนคำเลยนะอยู่คุยกับเฮียแกต่อไปเรื่อยๆจนเฮียแกยอมเปลี่ยนคำหลังจากที่เฮียแกเปลี่ยนคำดีใจจนตัวสั่นก็เลยเอาเงินไปฟาดหัวลุงหนวดสักหน่อยพร้อมกับได้ผลที่ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ามันต้องกากแน่ๆนั่งถ่ายโทรศัพท์อยู่สักพักเฮียแกก็ยอมเปลี่ยนคำพูดแต่เดี๋ยวก่อนนั่นบทอะไรเฮ้ยผมอยากมีชื่อติดในนั้นบ้างจังเลยแต่ว่าไอ้พวกบ้านี่มันลงได้ยังไงกันฟ้าเหลือเวลาแม่ง9 นาทีทำไมเวลาผมลงผมเหลือ30 วิเองอะคุยกันไปจนถึงเช้าเราสองคนก็จะเป็นได้แค่พี่น้องแต่คนขายดาบเกิดแล้วไม่ชักช้าปฏิบัติการการหาดาบของเราก็เลยเริ่มต้นขึ้นบินไปดูที่ดังโคตรหินแก่นโรงงานสักหน่อยไม่มีบินผ่านบ้านโดฟามิงโกพองหาไปดูแวบๆก็ไม่มีแล้วจากนั้นก็บินไปต่อที่คอโลเซียมดูรอบๆก็ไม่มีต่อจากคอโลเซียมบินไปที่โรงจอดเรือใต้ดินบินไปกระเด้งไปกระเด้งมาสักพักแล้วกันนั่นไงเฮียแกอยู่ตรงนั้นแต่ว่าช่องเราใครๆก็รู้อุปสรรคมันชอบมาเสมอฝันลายสุดของคนหาสามดาบ ดาบแมงซ้ำไม่เอาเวลาที่เสียไปของผมคืนมาด้วยความโกรธก็เลยทุบๆตีๆเฮียแกไปสักนิดสักหน่อยแต่นั่นก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกเฮียแกก็เป็นแค่บอทโง่ๆเลยถ้าคิดตามความเป็นจริงแล้วผมได้ช้ำใจจากการได้ดาบซ้ำก็เลยกระโดดน้ำตายแม่มเลยมาเริ่มตัวใหม่กันอีกสักรอบคิดในแง่ดีเขาไว้ก่อนที่คนอื่นเขาจะสำเร็จเขาก็ต้องล้มเหลวกันมาก่อนแม่คำคม Facebook นั่นแหละอ่านมาก็ที่เบของเราจะมาก็ดูท่าว่าอีกนานก็เลยมาหาอะไรทำแก้เหงาสักก่อนนั่นก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็มาทำไอ้พวกวิชาต่อสู้ที่เป็น V2 ดีกว่าเอาไปขาดำแล้วกันดูจะทำง่ายดีถึงจะบอกว่าทำง่ายแต่มันก็เป็นแค่การเดาของเด็กน้อยคนนึงแหละครับไม่ชักช้าครับโดยที่ความไม่เคยทำมันนะก็จะต้องไปเปิด YouTube ดูไปดูมาสะดุดตาที่เขาสอนบักเข้าไปข้างในห้องเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยสิไม่ชักช้ารีบมุ่งตรงไปที่เกาะหิมะปราสาทผมไม่รู้จะเรียกเกาะบ้านนี้ว่าอะไรอ่ะมันมีเกาะหิมะซ้ำอ่ะทุกคนจะงงกันเอาว่าผมเรียกว่าเกาะหิมะปราสาทละกันนะครับจะได้ไม่งงพอไปถึงเกาะไอคนที่ร้อนวิชาใหม่มาก็อยากจะลองดูว่าบักเข้าได้บ้างหรือเปล่าจากใจที่กำลังฟูฟ่องของไอเด็กน้อยคนหนึ่งก็แฟบลงเนื่องจากว่ามันทำบั๊กไม่ได้ผมเองที่ก็พอมีไหวพริบอยู่บ้างก็เอะใจว่ามันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถ้าทำบั๊กติดก็เข้าไปซื้อได้เลยเหรอคือเลยลองไปย้อนดูคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจดูซะเท่าไหร่พอดูไปดูมามันก็เลยผมหมดกำลังใจในการทำเพราะว่ามันเราใช้เงินม่วง 5,000 แม่เจ้าผมจะไปหาเงินม่วงมาจากไหนล่ะเนี่ยเพราะว่าผมพังเรื่องเงินม่วงมานานแล้วนะต้องมาเจอมันอีกแล้วมันก็ได้ผมตัดสินใจท้อเลิกทำขาดำ V2 ไว้มีเงินม่วงเหลือเมื่อไหร่ค่อยกลับมาทำแล้วกันเปลี่ยนไปทำมนุษย์เงือกดีกว่าทันในนั้นผมก็เข้าไปคุยกับจินเบนที่หน้าตาดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ทำไมเฮียแกเขียวเนี่ยจิบคาราเต้มนุษย์เงือกมาเซนซับไอเราที่ก็พอมีความรู้อยู่บ้างทำให้มันจะเป็นต้องเปิด YouTube ดูก็ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างนักก็แค่ไปตีไอ้บอดบาน่ะที่มันขี้ขลาดที่ไม่กล้าต่อสู้ตัวตัวกับผมตอนเดินเข้าไปหามันดูเหมือนมันจะขี้ขลาดจริง ๆ ด้วยมันไอ้บุญหัวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วจากนั้นผมก็ยืนรออยู่หน้าบ้านเขารอเขาแล้วรวมความกล้าแล้วมาบอกรักผมแล้วนั่นคือผมในวันวาเลนไทน์ครับสุดท้ายเป็นไงอ่ะไม่มีใครบอกรักผมเลยพูดแล้วก็เศร้าแต่เหมือนไอ้หนูนี่จะได้ยินที่ผมบ่นไปมันเลยเกิดมาให้ผมตีแก้ความเหงาในใจไม่ช้าๆผมก็เลยสนองความต้องการให้มันเดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่แว่นกันแดดก่อนไม่อยากให้ใครมาเห็นน้ำตาอยากมาช่วยพี่แก้ความเหงาในใจใช่ไหมอย่าเรียกลูกน้องสิตัวตัวกันเลยพูดไม่ทันขาดคำมันก็เรียกลูกน้องมาซะแล้วผมเลยต้องสั่งสอนมาให้สู้แบบตัวต่อตัวเลยจากการเด็ดลูกน้องมาซะก่อนอ่ะต่อไปก็แกแล้วสู้กันอีกไม่นานดูเหมือนมันจะมีลูกน้องแบบไม่จำกัดแม่งเรียกมาเพิ่มสงสัยไอ้หนูนี่ต้องโดนผมจัดการซะก่อนแล้วใช้เวลาไม่นานเด็ดหัวไอ้หนูนี่แต่มันก็ไม่ดับอะไรให้ผมเลยด้วยความโกรธแต่ก็ไม่รู้จะไปลงกับใครกันเลยไปลงกับลูกน้องมันดีกว่าแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ยืนรอไอ้หนูนี่แล้วรอความกล้าเข้ามาวัดกับผมอีกยาวๆ วัดกันอีกสักรอบ แล้วก็ตามเคยครับไอ้หนูนี่ก็แพ้ผมไปตามปริยายแต่ว่ามันก็ไม่ drop อะไรอีกแล้วด้วยความช้ำใจแต่ว่าไม่รู้จะไปลงกับใครก็เลยไปลงกับสิ่งที่มันเหลือทิ้งไว้คือลูกน้องทะเลโง่ของมันแล้วก็เรียบร้อยครับรอกันอีกยาวๆเหมือนเดิมคิดในแง่ดีมันก็ยังเร็วกว่าที่เขาตอบแชทเราเลยนะเวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อทุกคนก็คงเดากันมาอยากแล้วนะครับว่าใครเป็นฝ่ายชนะแต่เมื่อเรานี้ผมจะไม่ได้ชนะธรรมดาผมชนะพร้อมกันรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของ drop ของที่ drop ได้มาก็คือกุญแจนะผมที่พอจะเดาออกว่าใครทำกุญแจหายในแถวนี้บ้างก็เลยลองกุญแจไปให้เฮียแกดูเผื่อเฮียแกจะไขประตูเข้าบ้านได้เอาไปเฮียแกก็รับไว้อย่างยิ้มยิ้มแต่เดี๋ยวเราทำให้คาราเต้มนุษย์เงือกผมมันไม่ได้อัปเกรดผมก็เลยลองไปเปิด YouTube ดูแล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าต้องใช้เงินม่วง 5,000 แม่เอ้ยลุงนี่ดู YouTube ดีกว่าไม่น่าเชื่อในตัวเองเลยแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรถือว่าเปิดไว้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้มีเงินม่วงมาอะไรผมค่อยมาอุดหนุนผมก็ไม่เข้าใจเฮียแกมันก็มาคนอุตส่าห์หากุญแจบ้านมาให้จะให้ฝึกฟรีๆไม่ได้หรือไงถ้าก็ไม่เป็นไหนๆก็เปิดของคาราเต้มนุษย์เงือกแล้วผมก็เลยจะไปเปิดของขาดำต่อเพราะว่าอะไรมันก็ใช้เงินม่วงเหมือนกันนั่นแหละเปิดไว้เถอะนะไม่มีอะไรทำอยู่แล้วด้วยไม่ใช่ชาลีมาหาเพื่อนรักสายแข็งทักทายกันอยู่สักพักแต่เหมือนมิตรภาพที่ผมกับเพื่อนรักสายแข็งสนิทกันมาเนิ่นนานทำให้เฮียแกยอมให้กุญแจผมแบบง่ายๆเอาจริงผมไม่คิดว่าผมจะตีตัวเดียวได้นะเนี่ยปกติทุกคนก็รู้ว่าผมเป็นคนดวงไม่ดีเข้าไปเจอสาวน้อยกำลังยืนหันหลังอยู่ทุกคนก็รู้ผมก็จะเข้าไปทำอะไรผมดูเหมือนคนดีเหรอย่องเบาเข้าประตูหลังพอเข้าไปก็ถึงกับต้องจ๊ะเอ๋เพราะว่าผมตกใจขนาดของเจ๊แกผมได้กดเจ๊แกจะเสียความรู้สึกไกเดิมบางเงียบๆดีกว่าเขาก็แวะหยิบสมบัติของเพื่อนรักสายแข็งสักหน่อยเอานะเพื่อนกันก็แบ่งกันได้นะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแวะไปคุยกับเฮียแกที่คาเฟ่ดีกว่าเดามาอยากผมกะไว้แล้วว่าเฮียแกต้องพูดคำนี้เฮียแกคงจะโดนเราแซวจนเขินสุดท้ายเฮียแกยอมเปลี่ยนคำพูดพระเอกของงานเราใกล้จะมาแล้วผมภาวนาให้มันเป็นดาบซ้ำเถอะนะผมขอวายแหละรอบเนี้ยขอให้มันเป็นดาบซ้ำเถอะหลังจากนั้นก็ได้คุยกับเฮียแกเชิวๆครับไม่มีอะไรนั่งจ้องตากันอย่างนี้แหละเพื่อจะท้องกันได้ ผมพูดเล่นครับคนนั้นไม่ใช่ประกาศเวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อเมื่อได้เห็นคำพูดนี้จิตวิญญาณเด็กไทยสายเกียร์ของผมก็ออกมาทันทีและก็ได้เริ่มการปั่นแชทเฮียแกโดยการเด้งแชทไปรัวๆผมรู้ว่าเฮียแกคงจะรำคาญนะแต่ทำไงได้ก็ทุกวินาทีมันมีค่า ดูเหมือนว่าแผนการการได้แชทไปรัวของผมจะได้ผลเฮียแกยอมเปลี่ยนคำพูดเอาจริงเพราะว่าเฮียแกน่าจะรำคาญผมมากกว่าแต่ก็ช่ำแม่มปลาไหลคนขายดาบเกิดแล้วไม่ชักช้าปฏิบัติการการหาดาบผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันทีหลังหินใกล้ๆโรงงานไม่มีบินโชว์พาไปที่ด่านโดไฟบิงโกต่อก็ไม่มีแวะไปดูตะคอนแล้วเสียวัวดูรอบๆก็ไม่มีลงไปให้ลองจอดเรือใต้ดินบินดุงดิงดุงดิงโชว์ขอบนิดหน่อยแล้วก็เจอแล้วเฮียแกยืนตรงนั้นผมไม่รู้ว่าเฮียแกติดใจอะไรกันที่ตรงนี้นะแต่ก็ช่างแม่มเถอะหาง่ายดีผมลองกดซื้อแบบไม่ดูเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันจะใช้ดาบซ้ำหรือเปล่าแต่ว่ามันซื้อได้ในที่สุดได้ครบ3ดาบแล้วเฮ้ยดาบได้มีออร่าสีขาวด้วยโคตรเท่ไม่ชักช้าปฏิบัติการฟาร์มดาบวาโดของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นเอาจริงตอนนี้คือผมสามารถเอาไปทำเป็น3ดาบได้แล้วแต่ว่ายังไงผมก็ต้องเก็บเป็นคอลเลคชันอยู่แล้วยังไงก็ต้องฟาร์มอยู่ดีนั่นแหละเอาไปฟาร์มมันก่อนละกันนะค่อยไปทำเป็น3ดาบใช้เวลาไม่นานแย่งน้องเข้าแบบไม่พักจนได้ mastery ถึง150ทำให้ได้ปลดล็อก skill แรกมาตามธรรมเนียมแต่ skill แรกมาใหม่ก็ต้องลองสักหน่อยพอเอาไปลองกด skill ปุ๊บถึงก็ต้องตกใจดูมันฟันสิฟันแบบไม่พักเลยของโคตรดี skill แรกดีขนาดนี้แล้วผมว่า skill ต่อไปต้องดีแน่ๆทำให้ผมมีกำลังใจฟาร์มต่อผมรู้สึกดีจังเลยเวลาใช้ skill ฟันไอ้บอทพวกนี้เนี่ยสะใจโคตรกำลังจะไปได้สุดก็ต้องอยู่ที่ความชิบหายตัดฉากมาครับหลายคนอาจจะงงแล้วผมมี3ดาบได้ยังไงเมื่อกี้เป็นดาบวาโดอยู่เลยก็เพราะไอ้โปรแกรมอัดเซ็งเคงนี่มันทำให้ไฟล์อัดผมหายแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อที่จะให้ทุกคนไม่พลาดช็อตเด็ดกันผมจะทำซ้ำให้ดูอีกสักรอบนึงตอนแรกของฟาร์มดาบวาโดอิจิมอนจิจะได้ทุก skill และผมก็ลองใช้ดูแต่ว่า skill สุดท้ายมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่พอได้ลองใช้ skill 2 skill พร้อมกันปรากฏว่าของโคตรดีหลังจากฟาร์มวาโดเสร็จผมก็รีบบินไปที่เกาะกินบิดมองหาต้นไม้ที่สูงที่สุดบินขึ้นไปเจอเฮียคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ เข้าไปคุยกับเฮียแกพร้อมกับปลอบเฮียแกว่าห้ามโตลงไปด้านที่นี่มันสูงเฮียแกก็ขอบใจที่เราอุตส่าห์มาปลอบเฮียแกก็เลยขาย3ดาบให้เอาในราคา2ล้านผมเลยไม่ได้ติดใจจากราคาอะไรเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วแล้วผมก็เลยซื้อไปแล้วก็ได้3ดาบมาจบการฉายภาพ replay ครับกลับไปฟาร์มต่อค่าบอทไปสัก2-3ตัว mastery คืนมาเกือบถึง100แต่ผมก็ไม่ได้ดีใจอะไรหรอกครับผมรู้อยู่แล้วแหละว่าแรกๆไอ้หนูนี่มันกระดีดอย่างเงี้ยแหละใช้เวลาไม่นานแย่แบบไม่พักจะได้ skill แรกลองก็ใช้ skill ดูแค่ตั้งท่าแม่งก็โคตรเท่แล้ว skill เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันศัตรูของโคตรดีแม่คุ้มจริงที่เสียเวลาหลายวันในการหา3ดาบเมื่อเห็น skill แรกดีขนาดนี้จิตวิญญาณนักฟาร์มผมก็เริ่มอยากเห็น skill 2ผมก็เลยฟาร์มต่อแบบยาวๆว่า skill มันต้องใช้ตั้ง350 mastery เนี่ยแต่พอแลกมากับอะไรที่มาเท่ๆก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งนักฟาร์มคนนี้ได้ฟาร์มต่อไปเริ่มแบบไม่พักจะได้350 mastery แล้วได้ที่สุดเราก็ปลดล็อก skill ที่2 skill 2มีชื่อว่า Dragon Hurricane แค่ชื่อแม่งก็เท่เราก็เลยลองกดใช้ดูสักหน่อยมันเป็นวิชาดาบที่เรียกมังกรมาแล้วทำเป็นพายุโคตรเท่ ของโคตรดี เอาตรงๆเลยนะครับ ถ้าจะให้ผมรีวิวแล้วก็ถ้า skill ผมให้คะแนนสัก7คะแนนละกัน แต่ความเท่เอาไปเลยเต็ม10เพราะแม่งโคตรเท่ เท่จริง และนี่ก็เป็นการปิด EP ที่ 12 อย่างโคตร happy ending ครับ ภารกิจการหาสามดาวของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยด้วย ตามเนี่ยของเราเราก็ต้องมีการขออะไรกับแสงเล็กสักน้อยนิดหน่อย อ๋อใน EP นี้ผมขอยอดไลค์ครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมขอ 400 ไลค์ก็พอ EP หน้าผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยวิชาหมัดผมมี superhuman วิชาดาบผมก็มี 3 ดาบแล้ว ถ้าเป็นเรื่องผมปีศาจแล้วก็ผมก็มีผลแสงตื่นแล้ว แต่ว่าผมยังมีไม่ครบทุกผล ผมบอกไปแล้วว่าเป้าหมายของผมคือการมีของทุกอย่างในเกม แต่ว่าคลิปหน้าถ้าไม่ผลอะไรตื่นนะผมก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมรออ่านคอมเมนต์จากคอมเมนต์อยู่ เอานะใครผลอะไรเท่ก็มาแนะนำกันหน่อย จะคิดว่าคอมเมนต์ของทุกคนมีความหมาย ผมบอกเลยว่าคอมเมนต์ของทุกคนมีความหมายต่อชีวิตผมมาก